สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัฒพรปัญญาวรินทร์นะคะ และก็เพื่อนของดิฉันนางสาวกัญญาณัฐหวังค่ะ พวกเราตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ มาจากเอ่อนี่คือมาจากทีม GREENHEADS ค่ะ ตู้ริโกมิค่ะ ตู้เติมผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากน้ำยาต่างๆนะคะ เปรียบเสมือน Refill Station ค่ะ ที่เพื่อนๆทุกคนสามารถที่จะไปเติมผลิตภัณฑ์ธรรมชาติออร์แกนิกอะได้ทุกที่ค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ที่เรามีนะคะมีอยู่ สาม อย่างค่ะ คือน้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจาน แล้วก็ครีมอาบน้ำค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ผ่านการรับรองจาก อี เอ็ม อาร์ โอ ค่ะ ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลกนะคะ ส่งเสริมการความยั่งยืนในทางการเกษตรค่ะ และก็สู่รายได้ให้กับชุมชนค่ะ แล้วก็เอ่อตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ยังส่งเสริมการทำ Zero Waste ค่ะ ซึ่งตัวผู้ใช้อะสามารถนำเอ่อผลิตภัณฑ์ส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมาเติมที่ตู้ได้เสมอค่ะ ลดปริมาณการใช้ขยะพลาสติกค่ะ และก็ยังช่วยส่งเสริมให้เขาได้ประหยัดเงินในแต่ละเดือนอีกค่ะ ส่วนตัว Business Model ของพวกเรานะคะเอ่อพวกเราได้กำไรจากการจัดจำหน่ายน้ำยาแต่ละครั้งค่ะ แล้วก็เรายังมีรายได้เสริมนะคะ จากการทำการโฆษณา แล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะ ให้กับ Business ทางด้านของธุรกิจภาคอพาร์ตเมนต์หรือว่าการซักผ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ